ก็สวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนจากคลิปนี้นะทุกคนคลิปนี้ แม่ทัพชาลีก็ไลฟ์ขายของเป็นแบรนด์สบู่มะละกอน้ำผึ้งนะทุกคน แล้วก็แบรนด์สบู่มะละกอน้ำผึ้งก็มีของขวัญมาเซอร์ไพรส์วันเกิดของแม่ทัพชาลีของเราด้วยนะทุกคน ก็เป็นเครื่องมือช่างนะสิ่งที่ชาลีชอบถ้าไม่เป็นเครื่องมือช่างก็เป็นกกนนะทุกคน วันนี้ก็มีเครื่องมือช่างมีคีมมีค้อนแล้วก็มีสว่านไร้สายมาให้ชาลีด้วยนะทุกคนชาลีเองก็ชอบมากนะเพราะว่าสิ่งของเหล่านี้มันมีประโยชน์และชาลีก็ใช้งานจริงๆ
แล้วใครจะกล้าใช้วะเนี่ยสภาพดีมาก โอ้โหดูดิ โอ้โหขอบคุณจริงๆนะครับผมอืมโอ้โห
ค่ะ
เดี๋ยวจะเอา
ตอนแรกก็จะแบบตอบไปสักถังแต่นั้นก็เยอะไปนะ
อ๋อไม่เป็นไรแค่นี้แค่นี้แค่นี้ก็ดีใจนะครับกล่องสวยมากเลยนะครับ ไหนเดี๋ยวขอดู อันนั้นกล่องสว่านก็เป็นครั้งแรกในชีวิตนะเพิ่งเคยเห็นกล่องสว่านเหมือนกันน่ารักมากๆต้องขอบคุณอีกทีนึงขอบคุณครับมาผมขออนุญาตล้างล้างมือให้ดูเลย
ขอบคุณค่ะ ได้
มา เราจะยกยังไงดี อืมมาจากแถวไหนครับเนี่ย
โอ้โหพี่พี่แน็กดูนี่ก่อนค่ะพี่แน็กค่ะ
อยู่โคราชค่ะนครราช
เพื่อนๆนี่คือสว่านที่ไฮโซที่สุดที่ผมเคยเห็นมาโอ้โหดูดิ
ใช้ได้
โอ้โห อือโอ้โห
อื
ชอบไหมคะ
ม
ชอบมากครับผมต้องบอกเลยว่า เป็น แปลกมากที่สุดที่เคยเห็นมาเลยคือคือด้วยด้วยกล่องแต่ซึ่งความลำบากคือแบตเตอรี่กูจะไปซื้อที่ไหนถ้าหาสำรอง
ขอดูนะ
นั่นแหละมีที่เดียวเนี่ยนึกออกแล้วเนี่ยอืมโอ้โห แปลกมากขอบคุณมากจริงนะครับผม
ค่ะ
นี่จริงๆนะครับผมบางทีก่อนซื้อมันจะมีบอกด้วยว่าแบตสองก้อนได้ด้วยเออใช่
อันนี้คืออยากได้สองก้อน
อ๋อ ที่พูดคืออยากได้ต่ออยากได้
อ๋อ คราวหน้า
ค่ะ
ก้อนอะไรไง
พี่คราวหน้าเดี๋ยวพี่เขาถือแบตอีกก้อนหนึ่งมาให้
เออ บอกแล้วถือมาเป็นถังเลยดิ
อืม มาผมจะขออนุญาต อืม เดี๋ยวคุณขิงจะโชว์ล้างหน้าให้ดูนะครับตรงนี้เลย
ล้างหน้ากัน
จริงเหรอ
ใช่ใช่ใช่เออ ก่อนจะทำอาหารนะครับเราต้องล้างดูอ่ะมีอะไรอยากแนะนำเกี่ยวกับสบู่ตัวนี้ไหม เนี่ยดูขนาดผมจะให้ดูนะขนาดว่า
ใช่ค่ะนี่เลยลองลอง
นี่ขนาดว่าไม่ได้ใช้ถุงตีฟองนะ
ใช่
เนี่ยจริงๆอืมอืมต้องตื่นเต้นขนาด
เนี่ย ทุกคนไม่คือมันว้าวมาก
ใช่ใช่
อืม
ดูสิ
ขนาดนั้นเลยเหรอเออ
เอ๊ะ
ดู
โหเพื่อนๆเนี่ยผมจะบอกให้ว่าจริงๆเพื่อนๆเนี่ย
ใช่เอาสบู่วางไว้เลยพี่ไม่
อ่ะ สมมติแค่นี้ก่อน
อ่ะ
พี่เอาสบู่วางไว้อ่ะพี่ถูแค่อย่างนี้แล้วพี่เอาสบู่ไม่
อืม ไม่ผมอ่ะให้เพื่อนๆดูสมมติว่าจริงๆเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยแค่นี้ทั่วหน้าแล้ว
พี่
อ่ะอ่ะอ่ะ
นะ
พี่เอาสบู่
ใช่ใช่
เออเออ
ออกแล้วพี่พี่ขยี้มือ
อ่ะสบู่ออกเลยค่ะลองลองถู
ดูทุกคน
ใช
อ๋อ่ แค่นี้จริงๆก็พอกับใบหน้าแล้วนะครับผมคือบอกเลยว่ามันมันใช้ได้นานสมมุติว่าใครอาจจะมองว่ามันก้อนเล็กผมบอกเลยว่าเพื่อนๆเนี่ยใช้
แค่นี้จริงๆอ่ะนี่
ครั้งเดียวเนี่ยสมมติอีกทีนึงขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราถู
ปุ๊บปุ๊บเอาสบู่ออก
แค่นี้
ใช่
เอาสบู่ออก
พอเลย
อ่ะเอาออกเลย
เอออุ้ยอุ้ยลื่นลื่นลื่นของดีของดีลื่นเออ เออ
ใช่
ไม่เป็นไรล้างน้ำมันก็ออกแล้วเอออ่ะมาไอเพลงเดี๋ยวเพลงก็ล้างหน้ามึงนอนอะไรมึงมาล้างหน้าเร็ว
ไม่รู้ว่ามีคนทักบอกที่พี่เบลบอกให้นอนนอนไปชั่วโมงกันเนี่ย
นอนก่อนได้เลยเหรอเออ
ผมปวดหลังผมเนี่ย
อ๋อ
ให้สัมผัสถึงฟองด้วย
อืม
ว่าฟองของเรานุ่ม นุ่มมาก
หอมด้วยผมจะบอกให้นะครับว่าว่ากลิ่นเนี่ยพอพอเราถูมันปุ๊บเนี่ย
ฟอง
มันเป็นกลิ่นที่หอมอ่อนๆนะเป็นกลิ่นที่หอ่มอ่อนๆเนี่ยหลายคนที่ชอบมะละกอเนี่ยน่าจะชอบนะครับ
ใช
มันมีหลายกลิ่นด้วยเออมีกลิ่นอะไรบ้างนะ
ใช่
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้งกับมะละกอ
อืมผสมกัน
จริงจริงลองลองดมกลิ่นได้ใช่
ใช่ใช่ เชื่อเชื่อเชื่อเพราะว่ามันกลิ่นมะละกอหอมมาก
ใช่ ใช่มันมันชูมาก
เออ
ใช่
ชอบตรงเนี้ยเวลาอ่านคอมเมนต์เนี่ยมีคนคนเคยใช้จริงเยอะด้วย
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ฟองคือนุ่มมาก
ฟองเยอะมากใช้ได้นาน
อืม
ใช่เห็นไหมฟองเยอะมากใช้ได้นานบอกแล้ว
สมมุติว่าเราใส่จริงๆอ่ะแทบไม่ต้องใส่ถุงตีฟองเลยแต่เผื่อว่าใครอยากแบบว่า
ทำไมเขาตื่นเต้นกับสบู่ตก
อืม
ไม่ไม่เราไม่ต้องไปอ่านก็ได้ดูดิไอ้เอามึงอธิบายทำไมเขาตื่นเต้นกับสบู่ตก
ครับ
ทำไมเขาตื่นเต้นกับสบู่ตก
เขารอรอแม่อิ๋วรีวิว
มันพูดได้ไหมอ่ะพี่
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อไม่ได้
อ่าเนี่ยดูถ้าถ้าเพื่อนๆใส่ถุงตีฟองนะครับตัวนี้นี่คือฟองเยอะขึ้นแบบ
เยอะ ใช่ยองฟองเยอะหนานุ่มมากแล้ว
มากๆเลยนะ เนี่ยสมมติ
ว้าว
ว้าว
ใส่ถุงตีฟองมันเป็นอย่างนี้เหรอคะ
เออ
โอ้โห
เออเออเออ
ระหว่างฟองอันนี้กับหน้าแน็กอันไหนนุ่มกว่ากัน
อันนี้คือขยี้ยัง
ต้องลองจับดูครับผมอืม
ต้องถามอุ้ย จับได้เหรอคะ
จิ้มได้ครับผม
โอ้ยโอกาสนี้ละ
อุ้ยจับ
แรงไม่มี
โอกาส
โอกาส
ใครว่า
นี้แล้วนะทุกคน
นี้ละ
อืม
เดี๋ยวลองสัมผัสกันนะอุ้ยหน้าแน็กน่าจะนุ่มกว่าอ่ะ
ใช่ครับ อ๋อ ครับผม
จริงเอาจริงจริงอันนี้จริงเพราะว่าใช้อะไรเพราะว่าใช้อะไรคะ
จริง จริงๆครับเนี่ย เขาว่าใช้นี่แหละครับผม
สบู่สบู่หน้าใสอะไรคะ
สบู่อะไรนะคะสบู่หน้าใส
สบู่หน้าใส มะละกอน้ำผึ้งครับ
มะละกอเออ
ไม่มีผิดพลาดครับผม
ถูกถูกถูก
ซี อี โอ ยืนอยู่ต่อหน้าแบบนี้ผมจะผิดพลาดได้ไงล่ะครับผม
อื
อ่าก็คือแนะนำว่าใครไปใช้เนี่ยผมบอกแล้วว่าคุ้มค่าแน่นอนเพราะว่าอย่าไปมองว่ามันก้อนเล็กมากหรืออะไรนะสบู่คือได้มาตรฐานแล้วก็คือใช้แล้วก็ใช้ได้สำหรับทุกผิวหน้าด้วยไหม
ม ใช่ค่ะผิว
สำหรับทุกผิวหน้าด้วยนะ
ใช่ค่ะใช้ได้ทุกผิวหน้าแล้วก็ผิวแพ้ง่ายใช้ได้
อืมผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ด้วยนะก็คือย้ำอีกทีนะครับผมสบู่หน้าใสมะละกอน้ำผึ้งใครที่อยากแบบว่าผิวหน้ากระจ่างใสขึ้นก็ไปใช้ทุกๆวันตัวนี้นะครับขายมานานแล้วนะครับเจ็ด
ใช่
แปด เก้าปีสิบปีแล้วอืมอ่ะเดี๋ยวผมวางนี่ก่อนเออล้างมือก่อนผมคิงฝากขายหน่อยเดี๋ยวผมไปล้างมืออีกทีนึงก่อนเออเดี๋ยวผมจะเริ่มทำตำส้มตำแล้ว
มา ใช่ ได้เลย
เฮ้ยจริงเหรอตำละมาตำ
ใครตำเป็นช่วยสอนด้วยกรุณา
อุ้ย
ส้มตำละมาตำส้มตำละมาตำส้มเอาเข้าไปด้วยค่ะ
ถอดถอดไม้พี่ทีนึง ใส่พริกไม่ต้องเยอะเพื่อนได้ยินเสียงมะละกอ
เอาไว้ก่อน
มะละกอไม่มีเสียง นี่เราจะตำมะละกอสุกเหรอคะ
นี่นี่ก็มีค่ะ
อ่า
เป็นลูกมือให้
อุ๊ย เราต้อง
ใช่ใช่ใช่
ก่อนไหม
ใช่ค่ะ
หนูสามารถนะคะหนูทำได้
นี่
จริง
จริงอ่ะ
นี่ไง
สามารถเหมือนกันสามารถเป็นคนกินให้ได้
อุ๊ย หลบก่อนนะ นี่เซียนไหมคะ วิทุกคนมะละกอลูกนึงอ่ะ กว่าเราจะมาทำเป็นอันนี้ได้อะเราใช้เวลามากเวลานานมากนะคะ แล้วสารมะละกอในในมะละกอจะมีเอนไซม์หนึ่งชื่อว่าเอนไซม์ปาเปนซึ่งตัวเนี้ยจะช่วยทำให้แบบผลัดเซลล์ผิวเราทำให้ผิวเราอะกระจ่างใสขึ้น แบบผิวที่แบบมันหมองคล้ำหรือมันมีแบบเขาเรียกว่าอะไรหนัง ที่มันเซลล์ที่มันตายไปแล้วอ่ะมันไม่ออกสักทีอ่ะเราใช้ตัวเนี้ยมันช่วยได้มากเลยนะคะ
ตายแล้วใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำให้หน้าเรากระจ่างใสขึ้นด้วย
ใช่
อย่าลืมใช้คอด้วย
ใช้คอด้วยใช้ที่คอ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เขา
ใช่
ด้วย
ใจจริง
ผมย้ำอีกทีนะวันนี้เอาคนที่แบบว่าใครอยากอยากซื้อนะครับ ก็ค่อยช่วยอุดหนุนนะใครอยากดูอย่างเดียวก็มีความสุขนะครับ ได้ดูได้ดูโอ้โหโอ้โหเอาเอาระวังระวังมีดหน่อยก็ได้มั้งเดี๋ยว
ใช่ใช่
อ๋อเดี๋ยวบินเนาะ
เดี๋ยว
บินเลยบินบินอุ๊ยพอดีพี่สันทำให้
ใช่ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ ไอ้ มีดนี่คือบางทีช่องบินลอยไปเลยนะต้องต้องระวังอันตรายมากแล้วก็สับแบบแอบไง
มะละกอ
แอบแอบฝั่งนี้ก็ได้
เออ
โอ้โห
เอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวระหว่างให้พูดคุยก่อนเดี๋ยวผมผมสับมะละกอก่อนพี่แซมดูท่านี่ เหมือนกูสับเป็นเลย
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
ให้ มา
เห็นไหมล่ะ
อ่าเนี่ยแหละให้เขาสับไปเดี๋ยวผมดูนี่
อ่าได้ได้ได้พี่เขาเซียน
และให้ซี อี โอ นะคะเป็นคนทำ
พี่เขาเซียน แล้วเดี๋ยว
สาวมะละกอ
มะละกอ
ตอนปรุงอะไรปุ๊บเนี่ยค่อยให้เขาบอกว่าเราจะทำยังไงดีเออคือขายไม่ถูกเลยมีมะนาวแตงโมมีหมดทุกอย่างเลยเออ
ให้ มี
มะผงมะเขือเทศ
มีไหมล่ะใช่ พร้อมพร้อมพร้อม
ไอเนี่ยตอนเด็กกินไม่เป็นพอโตมาเฮ้ยจิ้มน้ำพริกอร่อย
มันรสชาติเป็นไงอะหนู หนูยังไม่เคยกล้ากินเลยอะ
อ้าวก็ลองกินเลยอ่ะถือกินเลยอยู่ในร้านกินเลยกินเลยกินหยิบกินเลยกินเลยกินเปล่าๆเลยเนี่ยเอออร่อยอร่อยหน้าต้องบอกอร่อยด้วยอืม
อร่อย
อืม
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 อร่อยมาก
เอออร่อยแม่พี่กินบ่อยแล้วอันนี้อืมแม่พี่กินบ่อยแล้วอืมจิ้มน้ำพริกอะไรอร่อยนะอันนี้
พี่พี่
อร่อยทุกน้ำพริก
อืมเรามาอยู่ช่วงทำอาหารกันดีกว่าเพราะว่าขายของมาแล้วเดี๋ยวมาสลับขายทีนึงต้องย้ำอีกทีนะครับวันนี้ใครอยากลองซื้อสบู่
ใช่ใช่ใช่ได้เดี๋ยวพี่เขา
หน้าใสมะละกอน้ำผึ้ง
หน้าใสมะละกอ น้ำลึกน้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
น้ำใสน้ำผึ้ง
ไม่กูจะไปมะละกอฮอลแลนด์ไม่ใช่เออก็คือแนะนำเลยว่าใครอยากซื้อนะครับก็ลองไปดูรีวิวอะไรก่อนได้หรือว่าแค่ดูเราวันนี้ก็โอเคแล้วแต่ว่าถ้าลองซื้อก็ได้เพราะว่าตอนนี้ผมก็บอกว่าผมใช้ตัวนี้จริงๆนะครับผมเพราะว่าเขาส่งมาให้ใช้แล้วก็จ้างผมนะผมก็เลยรีบถูใบหน้าผมตั้งแต่วันแรกนะครับใช้เช้าเย็นนะเพื่อนหน้าของเพื่อนก็จะกระจ่างใสมากขึ้นอืมตัวนี้ได้เลยสำหรับใครที่ถ้าพูดตรงก็คืออยากหน้า
เฮ้ ย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ขาวใส
ใส
ใช
มากขึ้นก็ตัวนี้ได้เลยนะครับผมอ่าราคาเท่าไหร่เรามาย้ำอีกที
่
หนึ่งก้อนร้อยห้าสิบบาทค่ะสามก้อน
อืม
เอาละเอาละ
อ้าวช็อกช็อก
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่
ช็อก
สี่ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบแต่ ได้ไปอีกหนึ่งก้อนเป็นสี่ก้อนนะคะ
ใช่
อ่า
ในราคาต่อไปห้าก้อน
ห้าก้อน
ใช้ไปเลยปีนึงอ่ะ
เจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบแต่ไม่ได้แค่ห้าก้อนเอาไปอีกสองก้อนเป็น
สองก้อน
อืม
เจ็ดก้อน
เออเอาไปนว่า กดในตะกร้าพอใจอันไหนก็ค่อยกดซื้ออันนั้นเออใช้เป็นปีนะซื้อเซ็ตใหญ่ไปเนี่ยเป็นปีเลย
กดอันนั้น ใช่ค่ะซื้อเป็นลังไปเลยให้อย่างนั้น
ซื้อเป็นลังไปเลยหั่นเอาให้ให้เพื่อนเพื่อนบ้านเพื่อนอะไรใครก็ได้เลยเออ
อาบเลยค่ะ อาบเลยค่ะ
วิใครเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ
เป็นผู้ใหญ่บ้านว่าไงครับ
<laughs> ซื้อไปแจกเหรอคะ
ซื้อไปแจกลูกบ้านบอกเลยว่า
อืม
ลูกบ้านรักลูกบ้านหลง
อืม
จริง ซื้อไปแจกลูกบ้านน่ะ
หน้าใสทั้งหมู่บ้าน
ใช่ก็จะเป็น หมู่บ้านหน้าใส
flash sale มาแล้ว flash sale มาแล้วเหลือเท่า ไหร่
flash sale มาแล้วตอนนี้ราคาถูกมาก
อ้าวใครซื้อเมื่อกี้ ใครซื้อเมื่อกี้ต้องขออภัย
ใช่ใช่ใช่
หนึ่ง
ขอ
ด้วยนะครับ
ขอโทษค่ะ